โอเคครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ ว่างมือเดียวนะครับ ก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Subscriber ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พอดีผมมีหนึ่ง item นะครับที่เกริ่นไว้ในช่างทำพังคราวที่แล้วนะครับ ว่าผมมีสินค้าอีกหนึ่งตัวที่จะมารีวิวกันนะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะ พอดีผมได้ไปเจอพอดีว่างๆเนี่ยก็เลยเลื่อน Shopee นะครับ แล้วก็เจอสินค้าตัวหนึ่งนะครับ พอดีผมไป search พัดลมอ่ะแบบว่าพัดลมแรงๆสวยๆอะไรเงี้ย คือไม่ได้จะซื้อหรอกแต่ว่าไป search เล่นๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปเจอตัวหนึ่งครับ มันเป็น hub นะครับ fan hub นะครับของพัดลมนะฮะ ทีเนี้ย fan hub มันไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันสามารถหมุนรอบได้เว้ย หมุนรอบแบบสามารถเร่งเหมือนเสียงเลย มันสามารถแบบปรับเสียงแบบเหมือนปรับเสียงเลย คือมีปีอ่ะเขาเรียกตัวปีนะครับ ที่มันเป็นที่หมุนๆน่ะ นั่นแหละครับ มันสามารถหมุนได้ ผมก็สงสัยว่าเฮ้ย มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าวะ ก็เลยทำการได้สั่งมาครับ ในราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับ ไม่แพงมาก รวมส่งแล้วนะครับ ไม่ได้ส่งฟรีนะ ก็คือจ่ายตังค์ปกตินั่นแหละ ทีนี้ของก็มาส่งแล้วนะครับ มันก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่เห็นปะเจ้าตัวนี้นะครับ มีปีนะครับ4อันนะครับ สามารถเสียบพัดลมที่เป็นหัว4 pin นะครับ ได้ถึง8ตัวนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะฮะ คือ 1 ปีเนี่ย1ตัวหมุนเนี่ยครับ สามารถควบคุมพัดลมได้2ตัวนะครับ ก็คือ4ปีก็คือประมาณตัวละ2 2 2พัดลมอ่ะตัวนี้นะครับ จ่ายไฟเลี้ยงด้วยสาย SATA นะครับนะของ ฮาร์ดดิสก์อ่ะนั่นแหละ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันสามารถใส่ไปในช่องการ์ดจอได้ครับ เห็นปะใส่ไปปุ๊บ ทีเนี้ยไอตัวปีมันก็จะไปอยู่ข้างหลังเห็นปะ มันจะอยู่ทรงประมาณนี้นะฮะ แล้วทีเนี้ยผมก็สงสัยว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าวะ มันแบบมันจะโอเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ มันแบบไม่ต้องผ่าน BIOS เลยหรือว่าปกติจะตั้งค่าพัดลมนะมันต้องตั้งค่าผ่าน BIOS เท่านั้นนะฮะแต่ทีเนี้ยนะครับพอส่งมาปุ๊บใช่ไหมมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับ ก็คือสินค้านะครับ ตัวเนี้ยบิ่นเห็นไหมครับ ตัวนี้จะบิ่น แต่ตอนนี้ผมดัดคืนไปแล้ว ถ้ามองตรงมันยังจะยังเบี้ยวอยู่นิดหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เบี้ยวแบบตัวเนี้ยมาชนตัวนี้นะครับ แต่นะครับร้านเนี้ยนะครับเขาสามารถส่งเคลมได้นะครับ ถ้าเสียหายหรือว่าอะไรก็สามารถเคลมได้ภายใน 7 วันเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ อ่ะโอเค เราอย่าพูดเยอะเลย เรามาลองกันดีกว่าครับ อ่ะผมมีพัดลมของผมที่เป็นหัว 4 พินนะครับ ที่เคยรีวิวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟเลี้ยงกันดีกว่าว่า มันจะใช้ได้จริงไหมวะ มันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะแบบเบอร์เปล่าวะอะไรเงี้ย พัดลมตัวนี้ผมมันประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 2,000 ไม่ 2,500 ก็ 2,200 หรือ 1,700 นี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า นี่ไหม เดี๋ยวเราปิดก่อนดีกว่า โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วนะ เสียบเข้าไปเลยครับ ใช้สาย SATA นะครับ เป็นไฟเลี้ยงเด้อ เสียบยังไงวะ อ๋อ ต้องเสียบง่ายขึ้น ดันเข้าไป พยายามจับนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่มีเขาเรียก cover อะไรเลยมานะ มีไฟ เห็นปะไฟนะครับ ตอนนี้เราเสียบไว้ที่ตัวซ้ายสุดนะ เดี๋ยวจะลองหมุนดูเล่นดูนะ เฮ้ย อันเนี้ยถ้าบิดสุดคือปิดเลย ถ้าบิดมาหน่อยปุ๊บ มันจะหมุน หมุนดิ กูเขินนะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ย โดนมือ โอ้ โอ้ สามารถหรี่ได้ปะ เฮ้ยมันหรี่ได้ทุกคนคือมันเหมือนเราฟังเพลงแล้วเราไม่ชอบเสียงดังเราสามารถหรี่ได้อะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแบบว่ามันดังนะมันแรงขึ้นจริงนะ เนี่ย ดูดิ คือมันใช้ได้จริงครับทุกคนมันไม่ได้จกตานะ คือมันก็คือผมต้องอธิบายก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่ายังไงไม่ใช่ว่าพัดลมคุณ1,700 รอบแต่คุณจะไปใส่ตัวนี้แล้วมันจะหมุนแรงเป็นเหมือน 3,000 รอบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับตัว 3,000 รอบมันก็คือ 3,000 รอบนะตัวนี้มันก็คือ 2,000 2,200 หรือ 1,700 นี่แหละมันไม่ได้แรงมากครับคือผมซื้อมาเพื่อมาแปะชุดน้ำโก้ๆเฉยๆนะเห็นปะถ้าเราปิดมันก็จะปิดเลยเห็นปะหยุดละถ้าเราเปิดต้องรอแป๊บนึงเหมือนพัดลมมันกำลังคำนวณอยู่อะว่าจะแบบมีคำสั่งอะไรป้อนเข้ามาอะไรเงี้ยครับเฮ้ยทุกคนคือมันใช้ได้จริงอะนี่ครับชอบให้หมุนแค่ไหนหมุนช้าหมุนเร็วนะครับสามารถปรับได้หมดนะที่สำคัญเลยคือสามารถใส่ได้ถึง8ตัวนะเว้ยคือชุดน้ำชุดหนึ่งเอาจริงนะเขาใส่พัดลมกันแค่เต็มที่อะ3ตอน6ตัว6ตัวก็เหลือเฟือแล้วครับเนี่ยเอา2ตัวแรกเป็น1ชุดของการ์ดจอก็ได้อีก2ตัวหลังเป็นของ CPU ก็ได้ครับแล้วแต่เราจะปรับเลยโอเคเดี๋ยวผมขอลองใส่แบบใส่ช่อง PCIe แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ทุกคนดูว่ามันจะสวยไหมนะครับเวลาเราใส่แล้วนะครับโอเคปะ ตัดแป๊บนึง โอเคครับเพื่อนๆก็มีข่าวร้ายจะมาบอกนิดนึงนะครับก็คือถ้ามองดีๆนะในเครื่องอ่ะมันจะหายไปนะเห็นปะคือมันอยู่ที่นี่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวสายของพัดลมอ่ะ2ตัวเนี้ยเนี่ยมันสั้นมากมันไม่สามารถเดินจากตรงเนี้ยปุ๊บแล้วมาถึงตรงนี้ได้ครับมันจะหยุดแค่ตรงฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็คือเอาจริงๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยนะมันเหมาะสำหรับคนที่ขุดเหรียญต่างๆนะครับ ก็คือที่เป็นแบบว่า rig แบบสั้นๆอ่ะ ที่แบบสามารถพ่วงหลายๆสายโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะครับแต่อย่างเราเนี่ยครับชาว PC ทั้งหลายนะมันก็เราก็ต้องเก็บสายไฟอะเนาะนะฮะก็เลยแบบทำให้ผมติดตั้งไม่ได้นะครับก็เลยแบบว่าถือโอกาสจัดสายไฟหลังเคสไปแล้วกันนะครับก็มันจะมีโผล่มาบ้างนะครับแต่หลังเคสค่อนข้างเรียบร้อยมากนะครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้เป็นของอย่างเดียวที่ผมรีวิวแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับอันเนี้ยเห็นปะก็เสียดายอยู่เหมือนกันมันก็ค่อนข้างดีนะฮะหลายอย่างคือผมไม่กล้าแบบไปยัดไว้ข้างหลังตัวเคสด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับแผ่น PCB มันเนี่ยมันเปื่อยนะครับเห็นปะกลัวแบบว่าถ้าไฟช็อตหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่รู้ว่าเพราะว่าเคสผมเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับนะโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วนะครับก็ถ้าเผื่อใครสนใจก็ไปหาเอาใน Shopee เองนะครับไม่ใบให้ว่าร้านไหนนะครับเพราะเขาไม่ได้จ่ายนะฮะโอเคครับถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้ามันถูกใจหรือว่ามันใช่ยังไงก็อย่าลืมฝากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องไงกด Subscribe ผมด้วยนะครับ140กว่า sub แล้วนะครับก็เดินทางกันมาก็ไกลระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับขอบคุณทุก Subscribe นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกอะไรที่ กดมาให้ผมแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ จะมีอะไรมาแบบว่า modify คอมหรือว่าจะตัดตรงไหนจะตัดหรืออาจจะตัดเหลือครึ่งเดียวก็ได้นะโอเคครับก็ขอกราบลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับจุ๊ง